สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างพร้อมทั้งชุด 4 ตัวให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวและ 4 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 6 3 1 4 2 ตัวบน 3 ตัวบน 3 1 4 2 ตัวบน 1 4 เลขท้าย 2 ตาราง 6 3 นี้คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับมาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนางวดล่าสุด ซึ่งออก 314 ครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น แต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ4 ตัวมี 1 3 5 9 ครับ 1 3 5 9 หลัก 10 ครับนำเลข 1 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวครับ4 ตัวมี 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 หลักหน่วยครับนำเลข 4 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ4 ตัวมี 1 2 4 6 ครับ 1 2 4 6 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับมาดูชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวบนผมนำหลัก 14 ตัวครับหลัก 14 ตัวคือ 4 5 9 0 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 2 4 6 ครับ 1 2 4 6 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 4 1 4 2 4 4 4 6 ครับ 5 วางหลัก 10 นะครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 5 1 5 2 5 4 5 6 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 9 1 9 2 9 4 9 6 0 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 0 1 02 04 06 ครับรวมทั้งหมดชุด2ตัวบน16 ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับ16 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมก็จะตัดจาก16 ชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูที่หลัก10ครับ หลัก10ตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ4590ครับ4590ดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับและดึงเลข9ครับวางที่หลัก10ครับมาดูหลักหน่วยครับ4ตัวคำนวณเลยครับ1 2 4 6ครับ1 2 4 6ผมดึง2ตัวครับดึงเลข1ครับดึงเลข1และดึงเลข6ครับวางที่หลักหน่วยผมจะนำหลัก10 2ตัว4และ9จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว1และ6ครับจะในชุดเด่น2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี4 1 4 6 9 1 9 6 4 ชุดครับ4 1 4 6 9 1 9 6 4 ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัว บนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆครับมาลุ้นครับชุดเด่น4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ1359ครับ1359ดึง2ตัวครับดึงเลข3ครับและดึงเลข9ครับวางที่หลักร้อยครับผมจะนำ3และ9มาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ4 1 4 6 9 1 9 6ครับจะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้ครับ3วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดเด่น3 4 1 3 4 6 3 9 1 3 9 6 9วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดเด่น9 4 1 9 4 6 9 9 1 9 9 6ครับรวมทั้งหมดในชุด3ตัวบน8ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันครับ8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ในทั้งหมด8ชุด3ตัวบนครับชุดเน้นครับชุดเน้นผมเน้นไปที่946นะครับเน้นไปที่946ครับชุดเน้นเน้น946ส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่396ครับรอง396เน้น946รอง396นี่คือชุด3ตัวบนครับส่วนชุด2ตัวบนดึงเด่นไว้4ชุดนะครับ4 1 4 6 9 1 9 6ครับชุดเน้นเน้นไปที่96นะครับเน้นไปที่นะครับชุดเน้นเน้นไปที่46ครับเน้นที่46นะครับรองที่96ครับเน้น46รอง96นะครับนี่คือจุดเน้นและจุดรองในชุด3ตัวบน2ตัวบนหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่27 กุมภาพันธ์ครับมาลุ้นกันครับชุดเน้นชุดรองจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตารางหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับวันที่24 กุมภาพันธ์ออก63ครับ งวดล่าสุดออก63ครับหลัก10ครับนำเลข6คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1579ครับ1579หลักหน่วยครับนำเลข3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี1359ครับ 359 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวล่างครับผมนำหลัก 14 ตัวครับ 1579 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 1359 จะได้ชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ1วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 1 1 3 1 5 1 9 5 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 5 1 5 3 5 5 5 9 ครับ7วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวได้7 1 7 3 7 5 7 9 ครับ9วางหลัก 10 ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 9 1 9 3 9 5 9 9 ครับรวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวล่าง 16 ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับว่า 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นผมก็จะตัดจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูที่หลัก 10 ครับหลัก 10 ตามสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ 1579 ครับ 1579 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 1 ครับและดึงเลข 7 นะครับวางที่หลัก 10 ครับหลักหน่วยสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ 1359 ครับ 1359 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 3 ครับดึงเลข 3 และดึงเลข 9 ครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 12 ตัว 1 เลข 7 ครับจับคู่หลักหน่วย 2 ตัว หลัก 10 2 ตัว 1 เลข 7 ครับจับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 3 เลข 9 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 1 3 1 9 7 3 7 9 4 ชุดครับ 1 3 1 9 7 3 และ 7 9 4 ชุดใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆครับตัดมาจาก 16 ชุดนะครับตัดมาจาก 16 ชุดนี้สมาชิกท่านใดนะที่มีความคิดว่าไม่ตรงใจท่านนะครับใน 4 ชุดเด่นๆครับ 1 3 1 9 7 3 7 9 ก็นำสูตรที่ท่านคำนวณได้มาเทียบมาชนในกลุ่ม 16 ชุดนี้จะได้ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับใน 4 ชุดเด่น2ตารางครับ 1 3 1 9 7 3 7 9 ครับชุดเน้นครับชุดเน้นผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่เลขท้ายนะครับ เน้นไปที่นะครับชุดเด่น2ตัวล่างครับ เน้นไปที่ 79 ครับเน้นไปที่ 79นะครับ เน้น 79 รอง 73 ครับเน้น 79 รอง 73 นะครับนี่คือชุดเน้นชุดรองในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นกันนะครับชุดเน้นชุดรองจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มา ดูการชุด 4 ตัวครับในชุด 4 ตัวผมได้นำชุดเด่น 2 ตัวล่าง 2 ชุดครับ 73 และ 79 ครับมาจับคู่ชุดเด่น 3 ตัวบนที่สรุปเด่นไว้ที่ 2 ชุดนะครับ 396 และ 946 ครับจะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 4 ตัวครับชุดเด่น 4 ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 7346 ครับ 7346 7396 นะครับ 7396 7946 ครับ 7946 และ 7996 ครับ 996 นี่คือชุด 4 ตัวนะครับ มาลุ้นครับชุด 4 ตัว 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปเลขเด่นนะครับในชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นในชุด 4 ตัวทั้งหมด 4 ชุดครับทั้งหมด 4 ชุดชุดเน้นครับเน้นไปที่ 7946 ครับเน้นไปที่ 7946 รองไปที่ 7396 ครับรอง 7396 ส่วน 2 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนครับเน้นไปที่ 946 ครับรอง 396 ครับเน้น 946 รอง 396 ครับส่วนชุด 2 ตัวนะครับชุด 2 ตัวบนครับเน้น 46 ครับรอง 96 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 79 รอง 73 ครับเน้น 79 รอง 73 นี่คือชุด 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 นะครับมาสรุปชุดเด่นนะครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง จากสูตรคำนวณจับคู่ไว้ครับก็จะมี 41 46 91 96 13 19 73 และ 79 รวมทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นชุด 2 ตัวนะครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับมาลุ้นครับในชุด 2 ตัวบนล่างจะมาตามสูตรหรือไม่ครับชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างผมดึงเด่นไว้ที่2 ชุดนะครับบน 4 6 9 6 ล่างเน้น 79 และ 73 รอง 73 ครับนี่ดึงเด่นมาจาก 8 ชุดนะครับมาลุ้นกันครับใน 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือชุดดึงเด่นจะสลับข้างกันก็ต้องมาลุ้นครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาที่ผมได้นำมาลงให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการเชิญสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ